สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูดอกไม้ที่มีสีสันฉูดฉาดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่โอเดเซียเลยแล้วกันเนาะ โอเดเซียค่ะ โอเดเซียบ้านนี้นะคะ อุ้ย นี่ เรดพินอคคิโอ เรดพินอคคิโอมาเป็นช่อเลยนะคะ มีอีกดอกหนึ่งยังไม่บาน แล้วก็บานทนด้วยนะคะ เรดพินอคคิโอ อันนี้กำลังแตกค่ะ กำลังแตกกิ่งของฮันติงตันนะคะ อันนี้เป็นซิสเตอร์ลิซาเบธค่ะ โอ้ยดู ดูสิคะ ซิสเตอร์ลิซาเบธนะคะอันนี้ กำลังเป็นตุ่มค่ะ อันนี้ เดี๋ยวแหวกดงซิสเตอร์เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆสวยไหมคะ วาเลนไทน์ค่ะ ชูช่อริมรั้วนะคะ อืม อันนี้ก็วาเลนไทน์เหมือนกัน อืม ลามูกันดอกที่ไม่สมบูรณ์เราก็เด็ดทิ้งนะคะ เจ้าจิ๋วมาโคค่ะ เจ้าจิ๋วมาโคนะคะ อิมยังบานอยู่นะคะ มาถึงวันนี้ น้องอิมค่ะ สวยอยู่เนาะ น้องอิมนะคะ